สวัสดีคะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าห้องเรียนแบบที่เราคุ้นเคยกันมาตั้งแต่เด็กเนี่ยจะสามารถอัปเกรดให้ดีขึ้นกว่านี้ได้อีกไหม วันนี้มีเรื่องราวการทดลองที่น่าตื่นเต้นสุดๆ จากประเทศภูฏานมาเล่าให้ฟังคะที่นั่นเขาพยายามจะปฏิวัติห้องเรียนด้วยวิธีการสอนแบบใหม่เอี่ยมเลย เอาล่ะค่ะคำถามนี้แหละคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญเลย เพราะมันทำให้เราต้องกลับมาคิดทบทวนกันจริง ๆ จังๆ นะคะว่า เอ วิธีการเรียนการสอนแบบเดิมๆ ที่เน้นให้ครูบรรยายหน้าห้อง แล้วนักเรียนก็นั่งฟังเนี่ย มันยังตอบโจทย์ทักษะที่จำเป็นสำหรับโลกยุคใหม่อยู่หรือเปล่า เรามาเจาะลึกกันเลยนะคะ คือเรื่องนี้มันเริ่มจริงจังมากๆ ตอนปี สองพันยี่สิบ นี่แหละค่ะ ตอนที่องค์กษัตริย์แห่งภูฏานมีพระบรมราชโองการเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในระบบการศึกษาเลย ท่านอยากเห็นเด็กๆ มีทักษะอย่างความคิดสร้างสรรค์ การคิดเชิงวิพากษ์ เพราะงานนี้ไม่ใช่แค่ไอเดียสวยๆ นะคะ แต่มันคือวาระแห่งชาติของเขาเลย แล้วเพื่อที่จะตอบโจทย์ที่ท้าทายขนาดนี้ เขาก็ได้นำเครื่องมือชนิดใหม่เข้ามาทดลองใช้ในห้องเรียนค่ะ นั่นก็คือ แนวคิดเชิงออกแบบ หรือที่หลายคนคุ้นหูกันในชื่อ Design Thinking เรามาทำความรู้จักกันดีกว่าค่ะว่ามันคืออะไร ถ้าจะให้พูดแบบเข้าใจง่ายที่สุดเลยนะคะ Design Thinking ก็คือกระบวนการแก้ปัญหาที่เริ่มจากการทำความเข้าใจความต้องการของคนจริง ๆ อย่างลึกซึ้งเลยค่ะ คือมันไม่ใช่แค่การนั่งคิดหาทางออกในห้องประชุม แต่เป็นการลงไปคลุกคลีกับปัญหาจริง ๆ เพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดนั่นเอง หัวใจของ Design Thinking จะอยู่ที่ ห้า ขั้นตอนนี่แหละค่ะ มันเหมือนการเดินทางที่เริ่มจากการเข้าใจผู้คนอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่คิดเอาเองนะคะ แต่คือการไปสัมผัสด้วยตัวเองเลย จากนั้นก็นำสิ่งที่ได้เรียนรู้มากำหนดปัญหาให้มันคมชัดขึ้น แล้วก็มาถึงส่วนที่สนุกที่สุด คือการระดมสมองปล่อยไอเดียแก้ปัญหาแบบไม่มีกรอบใดๆทั้งสิ้น ก่อนจะเอาไอเดียนั้นมาสร้างต้นแบบง่ายๆ ให้จับต้องได้ และสุดท้ายคือนำไปทดสอบกับผู้ใช้จริง เพื่อดูว่ามัน work ไหม แล้วก็วนกลับไปพัฒนาต่อได้เรื่อยๆ ค่ะ เอาละค่ะ ทฤษฎีก็ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า พอเอาไปใช้จริงในห้องเรียนที่ภูฏานเราเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้มันจะออกมาเป็นยังไง ที่น่าสนใจก็คือการทดลองนี้ไม่ใช่แบบสั่งการจากบนลงล่างนะคะ แต่เป็นการทำงานร่วมกันจริง ๆ ค่ะ ระหว่างนักวิจัยกับคุณครูผู้สอนวิทยาศาสตร์เลย พวกเขามานั่งออกแบบบทเรียนด้วยกัน โดยใช้กรอบความคิด ห้า ขั้นตอนที่เราเพิ่งดูกันไปเมื่อกี้นี้ละค่ะ และนี่คือเสียงสะท้อนแรก ๆ จากคุณครูที่เข้าร่วมการอบรมค่ะ ฟังแล้วเห็นภาพเลยใช่ไหมคะว่า พวกเขามองเห็นศักยภาพของเครื่องมือนี้ทันทีเลย ว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่แค่เทคนิคยากๆสำหรับนักออกแบบนะ แต่มันคือแนวทางที่ครูทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้เพื่อปลดล็อกความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนได้จริง ๆ แล้วในห้องเรียนจริง ๆ มันเป็นยังไงเนี่ยเหรอคะ โห ลองนึกภาพตามนะคะ บรรยากาศที่เคยอาจจะเงียบๆเนี่ย เปลี่ยนไปเลยค่ะ เด็กๆ ลุกขึ้นมาแปะ Post-it ระดมไอเดียกันเต็มกระดาน บางกลุ่มก็กำลังช่วยกันวาด mind map บางกลุ่มก็กำลังสร้างโมเดลต้นแบบจากลังกระดาษ คือมันเป็นห้องเรียนที่เต็มไปด้วยพลังงานและการลงมือทำจริง ๆ ค่ะ แน่นอนครับว่าทุกการทดลองเนี่ยย่อมมีทั้งด้านที่ประสบความสำเร็จ และก็อุปสรรคที่ต้องเจอใช่ไหมคะ เรามาดูบทสรุปที่ได้จากการทดลองครั้งนี้กันค่ะ สิ่งสะท้อนจากฝั่งนักเรียนคนนี้คือทรงพลังมากเลยนะครับ มันบอกถึงผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดอย่างหนึ่งเลย นั่นก็คือการมีส่วนร่วมในห้องเรียนครับ พอการเรียนมันไม่ใช่แค่การนั่งฟังเฉยๆ แต่เป็นการได้ลงมือทำความกระตือรือร้น และความสนใจก็เพิ่มขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย แต่สิ่งที่มันสุดยอดไปกว่านั้นก็คือ ประโยชน์ของมันไม่ได้หยุดแค่ในห้องเรียนวิชาการนะคะ แต่มันไปไกลถึงขั้นปลูกฝังทักษะที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือความเข้าอกเข้าใจหรือ empathy ค่ะ เพราะกระบวนการทั้งหมดมันเริ่มที่การพยายามเข้าใจคนอื่นอย่างแท้จริง ซึ่งนี่คือทักษะที่จำเป็นที่สุดทักษะหนึ่งในโลกยุคใหม่เลยก็ว่าได้ นี่คือตัวอย่างที่ทำให้เห็นภาพชัดที่สุดเลยค่ะ ของการนำความเข้าอกเข้าใจมาใช้จริง นักเรียนกลุ่มนี้ไม่ได้แค่เรียนเรื่องกล้ามเนื้อจากในตำราเรียนนะคะ แต่พวกเขาได้เข้าไปพูดคุยกับเพื่อนที่มีความต้องการพิเศษ และพยายามใช้ความรู้ที่เรียนมาสร้างแขนขาเทียม เพื่อช่วยให้เพื่อนๆ ได้ใช้ชีวิตง่ายขึ้นจริง ๆ คือมันไปถึงขั้นนั้นเลยค่ะ แต่แน่นอนว่าเส้นทางนี้มันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ แม้ว่าโอกาสมันจะเยอะมาก แต่ความท้าทายก็มีเพียบเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลาในห้องเรียนที่มีจำกัด ทรัพยากรที่ไม่พอ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือตัวคุณครูเองก็ต้องได้รับการอบรมและสนับสนุนอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะนำแนวทางใหม่ ๆ แบบนี้ไปใช้ให้เกิดผลจริง ๆ ดังนั้นข้อสรุปที่สำคัญที่สุดของการวิเคราะห์นี้ก็คือ Design Thinking มีศักยภาพมหาศาลเลยค่ะ ในการเปลี่ยนโฉมห้องเรียน แต่ว่ามันไม่ใช่ไม้กายสิทธิ์ที่จะเสกปุ๊บแล้วเปลี่ยนได้ปั๊บ การจะทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงและยั่งยืนเนี่ย มันต้องอาศัยการสนับสนุนอย่างจริงจังจากทุกฝ่ายเลย ทั้งเรื่องเวลา ทรัพยากร และการพัฒนาคุณครูค่ะ และสุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนะคะว่า เรื่องราวจากโรงเรียนเล็กๆ ในภูฏานนี้ มันกำลังบอกอะไรกับเราบ้าง และมันจะสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในแวดวงการศึกษา ในบริบทของเราเองได้อย่างไรบ้างค่ะ